สวัสดีครับผม JUMBOH GUITAR FIRE ครับ มีหลายๆคนถามว่าเอ๊ะผมไม่เป็นอะไรเลยพี่ผมมือใหม่มากจะเรียนได้ไหมได้ครับผมนะผมสอนตั้งแต่เอาง่ายๆเลยตั้งแต่การไล่สเกล2สายเลยเอาแบบไวๆนะคลิปนี้สรุปแบบไวๆเลยว่า คนที่ไม่เป็นกีตาร์อะไรเลยเพิ่งจะหัดจับครั้งแรกเรียนได้ไหมเรียนได้ไปดูครับ ผมสอนแบบนี้ด้วย อันนี้คือเล่นไวๆให้ดูนะครับแต่จริงๆนะในคลิปที่ผมสอนมันจะช้ากว่านี้นะครับสอนแบบว่า สอนวิธีการดีดด้วยนะครับดีดลง ยังไงการจับปิก ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับมันมีผลต่อเสียงและก็ตำแหน่งการดีดมีผลต่อเสียง นะครับเห็นภาพเลยตั้งแต่สาย1สาย2ยันสาย6เลย เนี่ยนะครับ ทั้งหมดเลยแล้วก็บล็อกฟอร์มต่างๆ นะเทคนิคต่างๆ เห็นไหมมันรวบรวมเป็นลูกโซโล่หรือการคิดวลีหรือเขาเรียกว่าการแต่งโซโล่ของคุณนั่นเองเห็นไหมเห็นไหมก็ขยับไปทีละ step step เรื่อยๆแล้วก็การตีคอร์ดต่างๆ ตีคอร์ดอย่างไรให้เพราะวิธีการใช้ pick นะครับ นี่ครับคือหลายๆอย่างรวบรวมมาในคอร์สนี้เลยเป็นคอร์สที่น่าเรียนมากๆนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับไม่ควรพลาดนะครับสมัครกันเข้ามาเรียนเลยและที่สำคัญคือ999 บาทคุณคิดดูถ้าคุณนั่งรถไปเรียนนะผมเห็นนักเรียนหลายๆคนนั่งรถไปเรียนค่านั่งรถวันเท่าไหร่100 200ค่าคุณกินเท่าไหร่500อ่ะค่ารถกับค่ากิน ตีแบบเวอร์ๆไปเลยนะ500แล้วอ่ะค่าเรียนอีกชั่วโมงละ250เต็มที่ นะครับค่ากลับบ้านเอ้ยเจอกระเป๋าเจอโน่นนี่นั่นวันหนึ่งคนหมดเป็นพันเรียนแค่ชั่วโมงเดียวนะ แล้วคิดดูกี่ชั่วโมงที่คุณไปเรียนใช่ไหมโอ้โหเดือนนึงคุณจ่ายไปไม่รู้กี่พันบาทโดยไม่รู้ตัวถูกไหมแต่วันนี้999 บาทคุณจ่ายครั้งเดียวแล้วเรียน24ชั่วโมงคุณแบบ จะเป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้ <laughs> เปิดดูไปเลยนะครับมีคลิปสอนตลอดแล้วที่สำคัญคืออัปเดตตลอดมีเนื้อหาอัปเดตตลอดแล้วที่สำคัญคือ สอบถามได้ตลอดสมมติว่าพี่คอร์ด G จับยังไงผมก็จะทำคลิปน้องนะครับคอร์ด G นะครับเริ่มจากนะครับนิ้วกลางนะครับจับที่ สาย6ช่อง3เนี่ยผมก็จะสอนแบบนี้เลย ประมาณอย่างนี้ อันนี้แบบเป็นคำถามง่ายๆนะ <laughs> สมมตินะเนี่ยผมก็จะทำคลิปแล้วก็ลงกลุ่มนะครับคนอื่นก็ได้ประโยชน์คุณเองก็ได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งหมดถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนแบบไม่รู้จบนะครับคือรหัสเดียวไม่มีโอ้โหต้องไปสมัครใหม่ต้องมีคอร์สไม่ต้องนะครับคือเรียนรหัสเดียวจบเลยตลอดชีพถามได้ตลอดไปเอาจนกว่าคุณจะเก่งคุณจะเป็นคุณจะอัดเพลงได้คุณจะแต่งโซโล่ นะครับได้เลยนะครับแล้วที่สำคัญคือไม่หมดแค่นะโอ้โหมันมีความพิเศษมากๆคอร์สนี้มันหอมหวานจริงคือไม่ได้สอนให้คุณเล่นแค่การไล่สเกลแบบนี้อย่างเดียว หลายๆคนเรียนมาแบบนี้ คือแบบเนี้ยนะครับคือหลายๆคนอะไล่ได้ไม่ได้ว่าอะไรคือไล่ได้แต่วิธีการนำไปใช้งานต่างหากที่คุณอยากได้ถูกไหมเอ้ยแล้วมันอย่างเงี้ย มันเอาไปใช้ยังไง แต่ถ้าคุณเรียนในคอร์สคุณจะรู้ว่าอ๋อมันมีบล็อกฟอร์มมันมีการเชื่อมต่อตัวโน้ตเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมแค่ผมพูดแค่นี้มันก็หอมหวานแล้วมันก็น่าเรียนแล้วนะ ไล่สเกลได้แต่ว่าไม่รู้วิธีการเอาไปใช้ไม่รู้จะใช้ยังไง ในคอร์สครับคุณนะครับของดีต้องอยู่ในคอร์สเราบอกหมดวิธีการ สไลด์สายเทคนิคการนำโน้ตต่างๆไม่จำเป็นต้องเล่นเยอะการนำเทคนิคโน้ตอะไรพวกนี้มาใช้ เห็นไหมแค่นี้ก็พอแล้ว เห็นไหมครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเราสอนให้คุณเล่นทั่วคอเลยนะครับทั่วคอทั้งคอเนี่ยจะสุดเลย นะครับ อันนี้ผมสาธิตให้ดูนะ <laughs> สาธิตดูคือคุณรู้โน้ตหมดทั้งทั่วคอดีไหม ดีกว่าคุณรู้แค่นี้ แล้วมันไปยังไงต่อมาเล่นอะไรต่อได้มั่งถูกไหมวันนี้คุณเล่นกีตาร์ทั้งทีเล่นให้เป็นเล่นให้รู้แล้วคุณจะมีความสุขว่ากีตาร์เขาผลิตมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้คุณเล่นให้แบบสุดๆไปเลยสุดเหวี่ยงไปเลยนะครับเล่นทั้งทีเสียเวลาทั้งทีทั้งชีวิตคุณคิดดูกว่าจะเกิดเป็นมนุษย์ได้เอาให้มันสุดไปสิถูกไหมโอ้โหเงินแค่999 บาท วันนี้ผมบอกเลยคุณซื้ออบายมุขซื้ออะไรต่างๆซื้อหวยหรือแบบทำอะไรไร้สาระ จ่ายเกินกว่านี้ไหม เกินกว่าไหม เกินกว่าถูกไหมแต่วันนี้แค่999 บาทมันเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณมันทำให้คุณมีความสุขเฮ้ยตื่นมาเฮ้ยเราเล่นวลีนี้ได้ ฉันรักเธอ โอ้ยคิดถึงเธอจัง ป่านนี้เธอจะอยู่ไหน อยากไปหาเธอจัง เร็วๆสิ <laughs> เห็นไหมคือเราสอนแบบนี้เลยอ่ะ สอนให้เป็นวลีให้เป็นคำพูดนะครับ อารมณ์ของบทเพลงเนี่ยเห็นไหมคือมันน่าเรียนมากคอเนี่ยผมบอกได้เลยว่าใครไม่เรียนโคตรพลาดเอาจริงๆ แล้วมันนานมากกว่าผมจะเอาออกแบบนี้ได้นะเราจะออกคอร์สคืองานผมเยอะมากๆอยู่แล้วไม่ต้องห่วงก็คืองาน set up effect กีตาร์อะไรพวกนี้นะครับ คือมันอะไรเนี่ยให้ดูเลยอ่ะเห็นไหม คืองาน set up effect ผมเยอะมากๆนะครับ คือทำไมผมต้องออก คือหลายๆคนเรียกร้องไงเวลาผม improvise ไปเฮ้ยอาจารย์ทำไม improvise ตรงนี้แล้วมันเข้าแล้วมันได้ถึงอารมณ์ นะครับ นะครับประมาณนี้เห็นไหม แล้วหลายคนก็แบบเอ้ยอาจารย์ออกคอร์สแบบเนี้ยสอนผมหน่อย เห็นไหมผมก็ค่อยๆเริ่มค่อยๆเริ่มประดิษฐ์ค่อยๆเริ่มตั้งกลุ่มค่อยๆเริ่ม ศึกษาว่า หลายๆคนต้องการอะไรก็พิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มาจนได้ข้อสรุปว่าเอา จะสอนสำหรับผู้แบบว่าไม่เป็นอะไรเลยไม่เป็นไม่เป็นหาเลยพูดง่ายๆตรงๆเลยนะ คือเล่นเล่นแบบว่าให้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคประมาณนี้แหละโหมันหอมหวานมากคอเนี่ยคุณต้องเข้ามาบอกได้เลย นะถ้าคุณเข้าแน่นอนครับกีตาร์โปร่ง speed ได้ไม่ได้ ครับคือเล่นได้ทุกแนวแหละครับนะแต่คือจริงๆแล้วผมยังไม่ได้โชว์อะไรเยอะนะฮะสอนให้คุณเข้าใจว่า ถ้าไปในคอร์สมันมีอะไรเด็ดกว่านี้แน่นอนนะครับคือเวลาแค่นี้แค่เกือบ10 นาทีอะโชว์อะไรไม่หมดหรอกครับคือได้แต่พูดเฉยๆว่า <laughs> มีอะไรบ้างแค่นั้นเองนะโอเคนะตอบคำถามสำหรับ คนที่อยากจะเข้าแต่ว่าอยากจะรู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับประมาณนี้นะครับมีเยอะนะครับที่ไม่ได้พูดไม่หมดหรอกนะครับคือเยอะทั้งชีวิตอะพูดง่ายๆ จัดไป999 บาทลงทะเบียนเลยด่วนจัดไปทักแชทมาได้เลยหรือ add ไลน์มาที่เบอร์โทร 0831655688 แชทมาได้เลยสอบถามได้เลยนะครับจัดไปรหัสเดียวตลอดชีพ999 บาทไม่ต้องเดินทางออกไปไหนนอนอยู่ห้องคุณก็เรียนได้หลับอยู่คุณก็เรียนได้จัดไป